สวัสดีครับผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับก็ คลิปนี้นะครับ ผมก็มาเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับหรือว่านกปรอดหัวโขนนะครับ ก็วันนี้ผมจะ ทำคลิปดีท็อกนะครับล้างลำไส้นกให้ดูนะครับ ว่า วิธีการ ถ่ายพยาธิการดีท็อกนะครับการล้างลำไส้นกกรงหัวจุกผม ใช้วิธีไหนนะครับอันนี้เป็นวิธีแบบ สายธรรมชาตินะครับ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ยานะครับไม่ได้ใช้ยาถ่ายพยาธินะ แต่ว่าผมจะใช้เป็นนี่ครับ น้ำมะพร้าวนะครับอันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอม ก็มันจะมีรสหวานๆนิดนึงนะครับอย่าเอาเป็นน้ำเปรี้ยวๆนะครับเอาน้ำหวานๆเพราะว่านกมันจะไม่กินนะครับ ถ้าน้ำมันเปรี้ยวนกจะไม่กิน อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมก็กรองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี่ครับ นกที่ผมจะมาดีท็อกวันนี้นะครับมาล้างลำไส้วันนี้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ อ่ามีอยู่สี่ตัวนะครับ ก็อันนี้เป็นนกใหม่นะครับ สามตัวนี้เป็นนกใหม่นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นนกที่ถ่ายขนนะครับขนกำลัง กำลังจะเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ ตัวนี้เป็นนกที่ขน ใกล้จะเต็มแล้วนะครับก็ ล้างลำไส้มันเหมือนกันนะครับ ก่อนที่เราจะ ล้างลำไส้ด้วย น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เราต้องให้มันกินกล้วยก่อนนะครับ การที่ ก่อนที่จะให้มันกินน้ำมะพร้าวนะครับผมก็จะให้กล้วยมันตอนเช้านะครับสมมุติว่า พี่ๆตื่นขึ้นมาตอนไหนนะครับ ก็ เอากล้วยนะครับกล้วยที่มันห่ามๆนะครับ กล้วยที่มัน ติดสีเขียวสักหน่อยนะครับแต่อันนี้ของผม กล้วยมันเนี่ยครับ กล้วยมันจะออกเหลืองๆแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีกล้วยที่มันติดสีเขียวมากกว่าสีเหลืองก็ดีดีกว่านะครับยิ่งดีไปเลยนะครับ ยิ่งดีไปเลยนะครับ ก็พอดีว่าฝนตกนะครับก็ต้องถ่ายใน ในบ้านนะครับฝนมันตก ฝนมันกำลังจะตกนะครับนี่ อันนี้ผมให้อดน้ำสองชั่วโมงนะครับ คือเอาออกหมดเลยนะครับเปลี่ยนกล้วยใหม่ใส่กล้วยนะครับ ใส่กล้วยหำๆนะครับนี่ ที่มันถ่ายออกมานะครับเดี๋ยว ไหน อันนี้เป็นกล้วยที่สุกแล้วนะครับถ้าเป็นกล้วยหามๆมันจะมียางนะครับยางแล้วมันเวลามันถ่ายออกมามันก็จะเป็น อ่ามูลที่มันมีสีดำเหลืองๆนะครับ ตรงที่เป็นดำๆนะครับตรงนั้นแหละนะครับมันจะเป็นยางของกล้วยด้วยนะครับมันคือมันล้างลำไส้ออกมานะครับนี่นี่อันตัวนี้น่าจะมีนะครับ นะจะออกเป็นออกสีไม่ออกสีเหลืองนะครับ จะออกเป็นดำๆนะครับ แต่กล้วยนี้ก็สุกเกินไปนะครับ มันไม่มันไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่ถ้าเป็นกล้วยที่แบบติดสีเขียวเยอะหน่อยมันก็จะได้ผลหน่อยนะครับ โอเคครับอันนี้ใส่กล้วยนะครับก็ อดน้ำมาประมาณ สองชั่วโมงนะครับผมใส่ให้มันตอนประมาณ แปดโมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงแล้วนะครับ ใครจะ ให้ตอนไหนก็ได้นะครับ จริงๆแล้ว ปกติเนี่ยผมจะให้ประมาณหกโมงเช้านะครับหกโมงเช้าผมตื่นขึ้นมายังไม่สว่างเลยนะครับที่บ้านนะครับ ก็เลยต้อง ตื่นมาเจ็ดโมงแปดโมงนะครับ ผมก็ให้สะดวกมันแปดโมงเช้าแล้วก็ตอนนี้ประมาณสิบโมงแล้วสองชั่วโมงแล้วที่มันอดน้ำนะครับกินแต่กล้วยนะเดี๋ยวเราจะมาใส่ น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะครับให้มันกินนะครับ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมะพร้าวให้มันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ นะครับเดี๋ยวมันก็จะกินนะครับพอมันหิวน้ำนะครับ ก็ ใส่ไปจนถึง ช่วงบ่ายนะครับบ่ายสองช่วงอาบน้ำเลยก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเอาออกนะครับ ก็ให้มันกินทั้งวันไปเลยนะครับ ส่วน ที่ผมใส่กล้วยให้มันก่อนก็คือเราจะบังคับนะครับบังคับให้มันกินกล้วยก่อนนะครับให้มันกินกล้วยให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วเราถึงจะใส่น้ำให้มันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่มันไปพร้อมๆกันนะครับ มันจะเลือกกินน้ำก่อนนะครับ มันจะกินน้ำมะพร้าวเยอะนะครับเยอะกว่ากล้วย ก็ต้องใส่กล้วยมันกินก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใส่น้ำมะพร้าวให้มันทีหลังนะครับ นี่ก็เป็นการล้างท้องแบบธรรมชาติที่ผมเลี้ยงนก กรงหัวจุกนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นนกแข่งนก ใหม่นะครับหรือ นก ที่แบบ เขาใช้เลี้ยงน้ำนะครับก็สามารถล้างได้หมดนะครับ อันนี้เป็นวิธีแบบธรรมชาตินะครับแบบถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราใช้ยาเนี่ย ยาบางตัวนะครับยาถ่ายพยาธิบางตัวเนี่ย มันจะทำให้นกเพลียนะครับแล้วพอนกเพลียแล้วมันจะ ต้องพักนะครับต้องพักนก พักนกวันสองวันนะครับถึงจะ เอาออกมา ไล่แดดกาดแดดอะไรประมาณนี้ได้นะครับ อันนี้ใส่มันกินเลยนะไม่เพลียนะครับ ล้างท้องด้วย น้ำมะพร้าวนะครับล้างลำไส้ด้วยน้ำมะพร้าว นะครับ นกมันก็จะไม่เพลียนะครับสามารถพรุ่งนี้ก็สามารถ เลี้ยงได้ปกตินะครับต่อเนื่องไปเลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูช่วงบ่ายนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ ค่อยมาดูกันอีกทีช่วงบ่ายนะครับ ก็ หลังจากเมื่อเช้านะครับที่ใส่ให้นกกินแล้วนะครับ ก็นกอาบน้ำนะครับ ปกตินะครับ นกอาบน้ำปกติเดี๋ยวมาดูกันนะว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่ามันมี พยาธิหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะครับไม่ใช่แน่ใจว่ามันออกนี่นี่เนี่ยคุณเห็นไหมครับ นี่นี่ที่เป็นเส้นๆไม่รู้ว่ากล้วยหรือว่าพยาธินะครับนี่ นี่ นี่นะครับ ถ่ายออกมาเป็นน้ำเลยนะครับ นี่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  นี่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ นะ เป็นเส้นๆนะครับ ก็ ถ้าเป็นกล้วยนะครับถ้าเป็นกล้วยหามๆมันก็ ดีดีกว่านี้นะครับ แต่นี่มันกล้วยมันสุกไปนิดนึงนี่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 เห็นเส้นไหมครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นกล้วยหรือเป็นเส้นพยาธินะครับนี่ แต่ เห็นไหมเป็นเส้นเดียวขาวแบบนี้ดู อุ้ยเดี๋ยวผมถ่ายแป๊บนึง นี่เห็นไหม น่าจะไม่ใช่กล้วยนะครับ ดู เป็นเส้นไปเลยนะครับ ไม่มีแล้วอันนี้นะครับโอ้อันนี้มองไม่เห็นนะครับ เป็นของอีกตัวหนึ่งนะครับ มองไม่เห็น มันเป็นถาดสีขาว นะครับมาดูอันนี้ดีกว่า นี่นี่นี่ นี่อะไรไม่รู้นะครับ เส้นสีเหลืองๆเลย รูปพยาธิหรือเปล่า หรือว่าอะไรอยู่ในท้องไม่แน่ใจนะครับ นี่ ไม่รู้พยาธิหรือว่ากล้วยนะครับ เส้นสีเหลืองๆเลย นี่นี่ ส่วนอันนี้กล้วยแน่นอนเพราะเรากล้วยหามนะครับ เหลืองๆนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเหลืองๆขาวๆนะครับ นี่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  อันนี้น่าจะอันนี้น่าจะ น่าจะใช่ อันนี้น่าจะไม่ใช่นะ จะเป็นเส้นสีขาวๆ โอเคนะครับ ก็ทั้งหมดสี่ตัวนะครับที่ถ่ายไปก็ ไม่ซึมนะครับนกก็เลี้ยงได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นยาถ้าสมมุติว่าเราใช้ยาถ่ายพยาธินะครับบางตัวมันจะต้องพักนะครับ เพราะว่าเราถ่ายวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้เราก็ต้องพักนกนะครับ เอาไป ปล่อยบินออกกำลังกายไม่ได้บางตัวมัน มันแล้วแต่บางตัวนะครับ ความแข็งแรงมันไม่เหมือนกันนะครับสภาพ ภายในของนกมันไม่เหมือนกัน ก็บางตัวก็ไม่ต้องพักนะครับบางตัวมันแข็งแรงมันสดชื่นนะครับแต่บางตัวมันก็ซึมนะครับมัน เมายานะครับพูดง่ายๆเหมือนเมายานะเวลาเราถ่ายพยาธิแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ มะพร้าวน้ำหอมนะครับอันนี้ถ่ายแบบ ถ่ายพยาธิดีท็อกนะครับล้างลำไส้แบบธรรมชาติก็ ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ ผมก็ทำแบบนี้นะครับเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับ ก็สำหรับ ดีท็อกนะครับ ระยะเวลา ก็เดือนหนึ่งถ่ายหนึ่งครั้งก็ได้นะครับเดือนหนึ่งถ่ายหนึ่งครั้งหรือว่า ถ้าเกิดว่านกที่ ใช้น้ำนะครับ ใช้น้ำแข่งนะครับต้องจูนน้ำอะไร นะครับก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับ อาทิตย์ละครั้ง แต่ถ้าเป็นนกเลี้ยงปกตินะครับแข่งแบบสายธรรมชาติก็เดือนละครั้งก็ได้นะครับ ก็หลังจากที่ทำมาที่ผมเคยเลี้ยงนะ ก็นกมันก็สดชื่นนะครับเดี๋ยวค่อยมาดู หลังจากนี้นะครับ อันนี้นกนกนกพวกนี้แข่งไม่ได้นะครับตัวนี้ตัวนี้น่าจะแข่งได้นะครับ ก็ไม่เคยเหมือนกันก็เอามา เป็นนกป่านกชำนะครับ ก็มาถ่ายขน ไม่แน่ใจว่าขนนี้จะแข่งได้หรือเปล่าก็พาไปเที่ยวดูแล้วมันก็ร้องนะครับ ค่อยๆว่ากันส่วนพวกนี้ก็ยังเป็นนกใหม่นะครับนกที่ยังต้องพาเที่ยวอยู่ ส่วนนกแข่งของผมถ่ายขนกำลังจะเต็มนะครับเดี๋ยวค่อยไปดีท็อกแล้วก็ ลองพาไปซ้อมดูนะครับ อันนี้ก็มาบอกเคล็ดลับ ดีท็อกนกแบบธรรมชาตินะครับล้างลำไส้แบบธรรมชาติแบบ ไม่ได้ใช้ยานะครับ โอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็มีพี่ๆถามเข้าไปใน TikTok เหมือนกันนะผมมีผมก็มีช่อง TikTok แล้ว ก็ ถามว่ายังเลี้ยงนกดอกแตงไหม ผมก็ยังเลี้ยงนะครับ แต่ก็สลับกันทำนกอันนี้บ้างนะครับผมผมเพิ่งกลับมาเลี้ยงนะครับ จริงๆผมเลี้ยงตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ได้จริงจังนะครับ ก็เพิ่งกลับมาเลี้ยงเนี่ย จะทำคลิปลงให้ชมนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงนกดอกแตงด้วยเลี้ยงนกหัวจุกด้วยนะครับ ก็มีวิธีอะไรก็เดี๋ยว ค่อยมาบอกกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ